เราก็เป็นหนี้เราเยอะไหม
แสนสามค่ะ
โอ้ เล่นกันเลยเนาะ
ใช่แล้วเหมือนแบบอะไรใช่บอกว่า
มันจะมีเคสแบบนี้เคสเป็นหนี้กันและเคสแย่งผัวแย่งเมียกัน
อืม
ชอบชอบเป็นประเด็นเรื่องแบบนี้
ใช่เขาเคยบอกว่าแฟนหนูหล่อ
โดนแน่
<laughs>
เธอโดนแน่
คล้ายๆน้องเมย์นะเนี่ย
เลย
นะ
อยู่คล้ายๆเมย์
น้องเมย์
เมย์เมย์มันขาวกว่า
หลานป้าก็เป็นทอมเหมือนกัน
เมย์ก็เป็นเหมือนเรานี่แหละ
มันเป็นผู้หญิงค่ะ อยากถักไว้ผมยาวถักเปีย
<laughs>
มันโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเลย
เมื่อก่อนมันก็ไว้ผมยาว
ทำงานทำงานแบงก์ดี
เมาเมาต้องเล่นกีตาร์มัน
<laughs>
สายกันที่
เหมือนกันเลยตั้งแต่เมา
ไปค่ะ
เออ
แล้วแต่เธอเมาแล้วเธอไม่มีสติ
มันชอบไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายนะนั่นเสียวตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เมาเมาก็ถึงเดี๋ยวนะครับ
เสียเลยท้องเรื่องท้อง